จักเวทีตั้งอยู่ไสบาดนี่พี่น้องเห็นแต่รถทีมงาน จอดอยู่นี่ อันนี้อยู่ในโรงเรียนแล้วก็เป็นวัดพร้อมอ๋อนี่เด้เวที โอ้ย เพิ่นมาฮอดกันแต่เมื่อวานนะมั้งแต่ว่าผมมาเรื่อยๆครับ กับนี่ก่อนหน่อย รถเก้าอี้ก็มามีมีมาบริการ เดี๋ยว พาพี่น้องลงไปชมบรรยากาศ เอ๊ะเป็นอย่างผมจังชามือหลายมือแล้วเนาะนี่เนาะชามือข้างขวาครับ ย่านแท้ๆเด้ผมก็ได้ ช่วงนี้วัคซีน คนที่ฉีดวัคซีนต้องระมัดระวังนะครับผม น้องสาวผมก็ ฉีดวัคซีนได้สามเดือนตัว บ่ยั้งเลยล่ะครับ กลับบ้านเก่าอาดลาดน้องสาวผมก็ได้ แล้วก็มีหลายคนตอนนี้ก็ร่วงเป็นใบไม้ไป ผมก็ว่ามันสิเกี่ยวกันกับวัคซีนอยู่เด้ ไผบ่ว่าก็ช่างผมว่าของผมเอง คนที่โชคดีคือคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน อันนี้ส่วนตัวผมคิดนะ แต่ผู้ที่ฉีดแล้วก็บ่ต้องคิดมากครับ เออมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงาน ไปกันทางใดกันเบิด โชเฟอร์ก็ ผู้ลางคนก็กำลังดูแล บำรุงรักษารถ เป็นใดเฮ็ดอิหยังมัน
ครับ
เฮ็ดอิหยังมัน
มัน มื้อวานคลัตช์มีปัญหาครับ
เออเดินทางไกลเนาะ
แล่นบ่ได้แม่นครับ
ดีแต่ว่ามันบ่ค่อยมีเขา
โอ้ กลางเขาเลยครับมื้อวานแม่นครับ
แม่นบ่
ขึ้นเขาบ่ได้
โอ้มีปัญหากลางเขาเลยติ
แม่นครับ อย่างแรกขึ้นเขาบ่ได้คลัตช์
คลัตช์ คลัตช์มันอ่อนแรงบ่
คลัตช์มันสูงครับ
อืม
คลัตช์มันสูงแล้วตั้งเขาแล้วก็ มาได้คราวหนึ่ง
อืม
แต่ก็เข้าเกียร์อื่นมันแล่น แล่นบ่ออก
เออก็
ก็เลยหมุนเข้าอีก พอมันจำแล้วบัดทีนี้ผมมาคิดเห็นตอนที่เที่ยวที่แล้วที่เรามาเล่นอยู่กรุงเทพ
อ่า
พอหมุนเข้าแล้วผมคิดว่าแผ่นคลัตช์มันเบิด
อืมหมดบ่บัดนี้
บ่เบิดครับ
บ่หมด
แม่นครับ
ตอนนี้แก้ไขได้แล้วบ่
ตอนนี้แก้ไขแล้ว ตัวคลัตช์คือ เราเปลี่ยน เปลี่ยนฉาก
อา
ฉากมันสั้นเกินไป มันเฮ็ดให้เราปรับเข้าอีกบ่ได้
เออๆติก็เลยต้องเปลี่ยนฉากมัน
แม่น เปลี่ยนฉากใหม่
ก็ดีตั่วแก้ไขได้
ครับ
เก่งเก่งเก่ง
ก็
อุปกรณ์รถ
ได้เอาเข้าอู่ครับ เพราะว่าเราบ่มี
อืม
บ่มี บ่มีฉากเปลี่ยน
ตอนนี้แล้วแล้วแม่นบ่นี่
ก็เลยต้องให้อู่แล้วล่ะครับแต่ตอนนี้ปัญหาตัวใหม่
เออเอา ปัญหาตัวใดอีกล่ะ
เครื่อง
เอาเอาเอาดูแลดูแลไปเพื่อความปลอดภัยของทีมงานเรา
แม่นครับ
อ่าอันใดมันบ่ดีเราก็ต้องแก้ไขคือว่านั่นล่ะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับนี่แหละโชเฟอร์ ก็ รับผิดชอบสูงครับหลายชีวิตนั่งอยู่บนรถบัสรถทัวร์นี่ก็ ต้องดูแลนะครับ ต้องดูแลจุดที่มันบกพร่อง เออบางครั้งปัญหาเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องรีบแก้ไขหามันเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมามันจะลำบาก บ่แม่นวัวหายแล้วล้อมคอก ครับพี่น้อง โอ้ยมาฮอดมาถึงแล้วทีมงานก็พากันพักผ่อนตามอัธยาศัย พี่น้องเอ้ยมาแลงนี่มาพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่ที่วัดดอนคาครับ สวัสดีจ้ะพ่อยุทธ <laughs> เออมุกหลายเว้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ โอ้ทีมงานพากันนอนพักผ่อนอยู่พุ่นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาฮอดกันแต่เมื่อวานบ่ โอ้ ฮอดแต่เมื่อวาน ทางนี้ฮอดก็ฮอดเมื่อกี้นี่รถยังบ่ทันได้ดับเครื่องอยู่ โอ้ไกลหายเว้ย
ว่าห้าร้อยกว่าโล
ตาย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  ไหนครับ อืมนี่พี่น้อง ลมลื่นดีตัวล่ะ เวทีก็ติดตั้ง เสร็จแล้วค่อยๆทำไป เพราะมีเวลาเยอะแยะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้เล่นเด้เป็นวันเดินทางเพราะมันไกลมาก แม่นมาได้ก็ตั้งเวทีบ่ทันคือเก่า คันแม่นเล่นเมื่อคืนนี่นะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ชีวิตศิลปินเดินสายมอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องอ่าความบันเทิงนี่กับ เอ่อ ชาวบ้านเฮากับการละเล่นหรือว่างานบุญงานอิหยังต่างๆน่ะถ้ามีเวทีคอนเสิร์ตอย่างงี้ถือว่า ถือว่าเป็นเป็นบุญใหญ่แล้วก็ เอ่อทั้งเป็นบุญตาพร้อมนั่นแหละครับเป็นบุญตาของ ประชาชนโดยทั่วไปที่เพิ่น มาเบิ่งความบันเทิงจาก วงดนตรี ทุกๆวง เวลามีงานมีการ งานวัดงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานอิหยังก็แล้วแต่นะครับคันมีอ่าความบันเทิงเนี่ยมันก็ เท่ากับว่าประดับ ประดับงานได้ มากเลยแหละพี่น้องนะครับ เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแก่ผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ครับผม หมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ถือว่าเป็นหมอลำ เบอร์หนึ่งและอันดับต้นๆในปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องครับโดยการนำของ บอสโจ นะครับแล้วก็ยังมีอีหลาอุ๋งอิง แล้วก็มีศิลปินทุกๆท่านที่อยู่ในสังกัดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนต่างทำหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายนะครับอย่างดีบ่มีผู้ใดบกพร่องนะครับ ทุกสายงานบ่ว่าจะเป็น ศิลปินนักร้องนะครับหรือว่าตลกอย่างพวกผมเนี่ยนะครับ ให้ความสุขความบันเทิงมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ใจเรารักรักที่จะทำงานแบบนี้นะครับ ยามใดที่เห็นพี่น้องได้ยิ้มได้หัวหน้าเวทีนั่นคือความสุขของพวกเรานะครับ มาแรกนี้นะครับผมพี่น้องนะครับวัด โรงเรียนวัดดอนคาตำบลดอนคา อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เดินทางมาไกลพอสมควร เพื่อที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีชาวอู่ทอง เมื่ออื่นนี่ก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพครับผม เดินทางเข้ากทมกัน สามสี่มื้อจึงจะได้ลงภาคอีสานอีกเทื่อนึง อากาศก็ดีครับเหมือนเหมือนทางอีสานบ้านเฮาเลยครับพี่น้องมีลมว่อยๆมาบ่บ่ฮ้อน แดดอยู่แต่ว่าหังบ่ฮ้อนเพราะว่ามีลมพัดผ่านตลอดเวลา ว่าจะได้พอยุทธ
ดูพระแลน มาหอดเร็วเลย
<laughs> น้องสามน้องสามเว้ยอย่าว่าฮอดเร็วเถอะเว้ยมาตั้งแต่เมื่อวานก่อนแหม
ปาโถ
<laughs> เดินทางมาแต่เมื่อวานก่อนนี่แหมสัว
สองมือแล้วตอนนี้
เว้ยเมื่อคืนนี่มาพักอยู่พุ่นพักอยู่ไอ้วิเชียรบุรีแวะไปหาลูกแพรแวะไปหาอัน สรสาปากเป
โอ้แม่ไปกินไก่กันมา
เอ่อแวะไปเล่นครับ
หามเพียด ข้าวโย
พอเพิ่นเล่นอยู่หันเด้เมื่อคืน
หอมก็มาคว้าเลยคว้าจำเบิด
แล้วละละพี่น้องนะครับเวทีก็ได้พร้อมที่จะมอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องแล้วนะครับ ทุกแผนกงานศิลปินก็แยกย้ายกันนอนหลับพักผ่อนเพื่อเอาแรง มาระดม มอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวอำเภอ อู่ทองครับ โรงเรียน วัดดอนคา ตำบลดอนคา อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับมาแรงนี่พอกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับพี่น้องครับ